ชมความงามในวัยเจริญชันษาของว่าที่กษัตริย์แห่งสเปนนั่นเองค่ะ เจ้าฟ้าหญิงเลโอนอร์ เจ้าหญิงแห่งอัสตูเรส มกุฎราชกุมารีแห่งสเปน พระธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้ที่ 6 ค่ะ และสมเด็จพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน โดยในปีนี้เจ้าหญิงเลโอนอร์ทรงมีพระชันษา 16 ปีแล้วค่ะ และทรงเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลมูลนิธิ Process of Girona อีกด้วย หลังจากที่กลับมาที่สเปนเมื่อจบปีการศึกษาที่โรงเรียนประจำ UWC ซึ่งเป็นปีที่ 3 ที่เจ้าหญิงได้เข้าร่วมงานและมอบรางวัลให้กับหนุ่มสาวที่มีความโดดเด่นในอาชีพที่ยอดเยี่ยมค่ะ โดยจัดขึ้นมายาวนานถึง 13 ปีแล้ว สำหรับปีที่แล้วเจ้าหญิงเลโอนอร์ปรากฏตัวในงาน ซึ่งมาด้วยชุดเดรสสีฟ้าที่ดูเรียบง่าย แต่ยังคงความสง่างามค่ะ ต่อมาปีนี้เธอเองก็เผยโฉมด้วยชุด Light Blue Musia Dress ซึ่งเป็นชุดที่เปิดไหล่เปลือยดูหรูหรา อยู่ในแบรนด์นี้ราคามากกว่า 195 ยูโร หรือโดยประมาณก็คือ 7,000 บาท match กับ sky blue earring ซึ่งเป็นทองคำขาวประดับเพชรแวววาว เสริมลุคซึ่งชุดนี้ต้องบอกว่าดูดีและทำให้เปล่งปลั่ง ดูมีออร่าหรูและเรียบโก้ในลุคเดียวกันค่ะ ชุดนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ